สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel ก็พามาที่ถนนคนเดินจังหวัดอุทัยธานีกันอีกแล้วค่ะ เราก็มาแนะนำร้านอร่อยๆนะคะ ที่ใครมาถนนคนเดินจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ต้องมาชิมกันแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ ร้านแรกเลยนะคะ หมูสะเต๊ะค่ะ หมูสะเต๊ะนี้ค่ะ เราก็แนะนำไปหลายคลิปแล้วนะคะ หมูสะเต๊ะถนนคนเดินค่ะ อยู่ตรงด้านหน้าของถนนคนเดินเลยค่ะ แล้วก็ อ่ามีอีกร้านหนึ่งนั่นก็คือปลาหมึกเสียบไม้ค่ะ ร้านนี้นะคะก็อยู่ข้างๆกับร้านหมูสะเต๊ะนะคะก็เป็นร้านปลาหมึกเสียบไม้นะคะ
ก็
ที่น้ำจิ้มแซ่บมากๆนะคะ ไม้ละสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็คือร้านขนมกงค่ะขนมกงนะคะ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็คือขนมกงแม่อรุณนั่นเองค่ะ อันนี้มีทั้งแบบงาดำนะคะ กับแบบธรรมดาค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เจ็ดอัน
อันละสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ใคร มาถนนคนเดินจังหวัดอุทัยธานีก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ ขนมกงแม่อรุณค่ะ นี่นะคะ ขนมกง ดูของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ จับมาก็มีความกรอบแล้วค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้ถั่ว <coughs> แล้วมีงาด้วย อันนี้เราซื้อแบบงาดำกับซื้อแบบธรรมดาปนๆกันมานะคะ มาดู ข้างนอกกำลังฝนตกเลยค่ะ อันนี้คือขนมกงนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ ระหว่างรอรับลูกเราก็ทานขนมกงค่ะ อันนี้เป็นแบบงาดำนะคะ อืม ข้างนอกมีความกรอบค่ะ ข้างในน่าจะเป็นมะพร้าวกับถั่วนะคะ อืม อร่อยค่ะ หอม หอมงาดำนะคะ แล้วก็หอมถั่วข้างในค่ะ ใครมาจังหวัดอุทัยธานีก็อย่าลืมแวะชิมกันค่ะ ขนมกงค่ะ และนี่อีกหนึ่งขนมนะคะที่จังหวัดอื่นอาจจะไม่มีนั่นก็คือขนมข้าวโปงค่ะเขาก็จะมีแป้งเหนียวๆนะคะแล้วก็มาใส่ไส้นะคะเป็นไส้หวานๆค่ะข้างในค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็คลุกด้วยตัวถั่วค่ะแบบนี้เลยนะคะก็อร่อยค่ะถ้าใครที่ไม่เคยชิมก็ลองมาชิมกันได้นะคะขนมข้าวโปงค่ะข้าวโปงนะคะมันจะเป็นแบบเอออะไรนะแป้งเหนียวๆข้างนอกแล้วก็ใส่ไส้ข้างในนะคะไส้บีออกมาก็จะเป็นแบบแห้งๆแบบนี้นะคะนี่แล้วก็ทานมันนิ่มๆนะคะมันไม่ได้แบบแข็งนะอืมนะคะเป็นไส้งาทั้งนั้นเลยค่ะอร่อยมากแล้วก็ตัวนี้นะคะถัดมาเลยค่ะก็เป็นผักค่ะเป็นผักจากบ้านไร่แก่นมะกรูดนั่นเองค่ะอันนี้ส่งตรงมาจากบนภูเขาเลยนะคะเพราะว่าดินเขาปลูกจากดินนะคะไม่ได้ใช้น้ำออร์แกนิกแต่อย่างใดนะคะผักตัวนี้คนที่เป็นมะเร็งสามารถทานได้ค่ะเพราะว่าไม่ได้ใช้แร่ธาตุอะไรที่เป็นสารพิษแต่อย่างใดค่ะก็ปลูกจากดินเลยค่ะแถวที่บ้านเราจะไม่สามารถปลูกได้นะคะต้องไปปลูกบนเขาค่ะเขาก็จะลงมาทุกวันเสาร์ค่ะก็มีผักหลายชนิดด้วยกันค่ะสำหรับถุงหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะก็จะเยอะมากๆเลยค่ะก็ผสมผสมกับหลายๆผักหลายชนิดค่ะแต่ถ้าเป็นถุงแบบนี้นะคะก็ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
ไฮโดรอ่ะในของเรื่องไฮโดรอะผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งแล้วก็ไทรอยด์ทานไม่ได้ค่ะ
อืม
อันนี้เราปลูกดินนะคะ
อ๋อเหรอคะปลูกดินก็จะทานได้หมด
ตัวนี้ไม่มีเคมีค่ะ
ถ้าดินแถวนี้ก็จะไม่ได้ปลูกไม่ได้
ดินแถวนี้เขาก็จะไม่ได้แบบนี้ค่ะของพี่ปลูกอยู่เอ่อสองที่ลานสักแก่นมะกรูดแล้วก็เอ่อชัยนาทค่ะถ้าของของที่ชัยนาทอะเขาจะตัวเขาจะเล็กกว่านี้ค่ะด้วยดินด้วยอากาศด้วยค่ะ
ใช่ ชัยนาทก็ได้เหรอคะ
ชัยนาทได้ค่ะเพราะปกติแล้วถ้าเป็นช่วงช่วงกลางสัปดาห์จะเป็นของชัยนาทนะคะ
อีกหนึ่งร้านที่แนะนำนั่นก็คือร้านขนมเบื้องญวนค่ะเขาก็จะมีทั้งแป้งกรอบแล้วก็ใส่ไข่ค่ะสำหรับแป้งกรอบนะคะราคาสามสิบบาทใส่ไข่ราคาสามสิบห้าบาทค่ะเขาก็จะเป็นแป้งนะคะทอดบางๆอยู่บนกระทะค่ะแล้วก็ใส่เป็นไส้เต้าหู้นะคะแล้วก็ตัวมะพร้าวขูดที่ปรุงรสแล้วค่ะถั่วงอกค่ะแล้วก็ใบผักค่ะแล้วก็จะหอมๆนะคะก็จะต้องต่อคิวกันนะคะเพราะว่าคิวยาวมากๆค่ะใครมาก็อย่าลืมแวะมาทานขนมเบื้องญวนนะคะที่ถนนคนเดินจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ตอนหกโมงไง
หนูค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบแล้วของพี่ตุ๊กส่งนะพี่ตุ๊กเมื่อกี้หกโมงสองร้อยพอดี เสร็จยังคะ
ครบแล้วเหรอ
บนปัทวีฝั่งขาเข้าตัวเมืองจันทบุรีน้ำพายุหกลูกในแอตแลนติก
นะคะขนมเบื้องเขาก็จะมีแบบ
นี่นับเป็นครั้งแรกในรอบ
เป็นไข่
สาม ปีค่ะคุณผู้ชมที่เกิดพายุพร้อมกัน
มีแป้งมีไข่มีมะพร้าวขูดนะคะ
หกลูก
เป็นสีๆแบบนี้นะคะแล้วก็
ขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงฤดูพายุเฮอริเคนแอตแลนติก
ถั่วงอกนะคะ
โดยพายุทั้ง หก ลูกคืออีดาเลียที่ตอนนี้เหลือแค่หางพายุ
เวลาทานนะคะเราก็จะต้องแบบเอาแป้งนะคะ
แต่ทำท่าว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นมาใหม่นะคะ
กับไส้ ด้วยกัน แล้วเสร็จแล้วก็ใส่น้ำอาจารย์ลงไป
นอกจากนี้ยังมีพายุเฮอริเคนแฟรงคลิน
อาจารย์นี้ก็จะแบบเป็นคล้ายๆอาจารย์ของ
เป็นพายุเฮอริเคนที่เกิดมาก่อนอีดาเลียค่ะ
หมูสะเต๊ะนะคะ
แต่จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่พัดถล่มที่ใด
แบบนี้ค่ะมีหอม มีแตงกวาค่ะ ก็มีน้ำ
นอกเหนือไปจากนั้นยังมีเฮอริเคนโฮเซ่เกิร์ตแล้วก็คาเทีย
ออกเปรี้ยวๆหวานๆ นะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะทาน
และพายุลูกล่าสุดลูกที่
แบบนี้เลย
หกก็ยังเป็น depression เขตร้อนลูกที่สิบสอง
เรียกว่า ขนมเบื้องญวนนะคะแบบโบราณค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการตั้งชื่อนะคะ
อืม
โดยเฮอริเคนอีดาเลียเป็นเฮอริเคนลูกแรกในฤดูกาลเฮอริเคนแอตแลนติกปีนี้ถล่มสหรัฐไป สี่ รัฐในสัปดาห์นี้ค่ะ อ่อนกำลังลงจากระดับ สาม ลงมาเป็นพายุโซนร้อน แล้วก็อ่อนกำลังลงไปอีก แต่จากคาดการณ์ของศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐ คาดว่าอีดาเลียค่ะ จะทวีกำลังแรงขึ้นอีก กลับขึ้นไปเป็นพายุโซน
นี่ก็คือร้านลูกชิ้นปิ้งเตาถ่านนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็ไม้ละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ผักนี่สามารถหยิบได้เลยค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ มีทั้งรสเผ็ดแล้วก็รสไม่เผ็ดค่ะ เราสั่งแบบรสเผ็ดนะคะ ก็ซี้ดสะใจกันเลยค่ะ ชิมแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือร้านขนมจีนน้ำยาปลาช่อนนะคะ น้ำยาเขามีความข้นมากๆนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยแบบไม่ต้องเติมเลยค่ะ แถมด้วยผักบุ้งหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะ แล้วก็ไปต้มค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยใบโหระพาแบบนี้ค่ะ น้ำยาที่ให้มานะคะ ก็พอดีกับหนึ่งจานเลยค่ะ แบบฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมากนะคะ ใครที่มาถนนคนเดินก็อย่าลืมไปชิมนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนร้านนี้เลยค่ะ
ทางเท้า ป้ายต่างๆก็ถูกลมพัดตกลงบน
ก็รีวิวร้านนะคะในถนนคนเดินจังหวัดอุทัยธานีวันนี้ก็ได้ของมาเท่านี้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปรีวิวใหม่นะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไป Jarukun channel จะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ Jarukun channel ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ